1. Art in Motion ดีไซน์ล้ำสมัยเอาใจผู้บริโภคยุคใหม่ทั่วโลก 2. เทคโนโลยีแห่งอนาคต มอบประสิทธิภาพอัจฉริยะที่เหนือกว่าอย่างครอบคลุม 3. เครื่องยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมพลังอันแข็งแกร่ง 4. ความปลอดภัยและคุณภาพทำให้เชอรี่กลายเป็นมาตรฐานการรองรับระดับ 5 ดาวระดับโลก โดยสรุปแล้วว่าเชอรี่โอโมด้า 5 จะทำ